ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ชื่อนามสกุลของแต่ละท่านนะคะ ทุกครั้งคนที่ดู Facebook ขอเบิกบุญ
ขอเบิกบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทอดกฐิน
ได้ทอดกฐิน
ณ วัดเขาใหญ่
หน้าวัดเขาใหญ่
ญาณสัมปันโน
ญาณสัมปันโน
อำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมา
รวมทั้งบุญกุศล
รวมทั้งบุญกุศล
ใดๆทั้งหลายแหล่
ใดๆทั้งหลายแหล่
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำทาน
ได้ทำทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
บุญจากการ
บุญจากการ
ทอดกฐินสามัคค
ทอดีกฐินสามัคคี
บุญจากการ
บุญจากการ
ถวายภัตตาหารเช้า
ถวายภัตตาหารเช้า
และบุญกุศล
และบุญกุศล
ในการสวดบท
ในการสวด
อิติปิโส
อิติปิโส
เพื่อถวาย
เพื่อถวาย
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ณ อุโบสถ
ณอุโบสถ
ถ้ำน้ำแห่งนี้
ถ้ำน้ำ
หากพระอุโบสถ
หากพระอุโบสถ
ถ้ำน้ำแห่งนี้
ถ้ำน้ำแห่งนี้
เคยเป็นดินแดน
เคยเป็นดินแดน
ที่พระอริยสงฆ์
ที่พระอริยสงฆ์
ที่มีฤทธิเดช
ที่มี
พระปัจเจกะ
พระปัจเจกะ
พุทธเจ้าทั้งหลาย
พระพุทธเจ้าทั้งหลาย
มาประชุมรวมกัน
มาประชุมรวมกัน
รวมทั้งพญานาค
รวมทั้งพญานาค
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆสายพันธุ์
ทุกๆสายพันธุ์
ได้เดินทาง
ได้เดินทาง
มาประชุมรวมกัน
มาประชุมรวมกัน
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ในอดีตกาล
ในอดีตกาล
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศบุญ
ขออุทิศบุญ
ถวายเป็นปฏิบัติบูชา
ถวาย เป็นปฏิบัติบูชา
แด่องค์สมเด็จ
แด่องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งห้าพระองค์
ทั้งห้าพระองค์
พระธรรมคำสั่งสอน
พระธรรมคำสั่งสอน
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณครูประชาจารย์
เทพพรหมทั้งหลาย
เทพพรหมทั้งหลาย
และเหล่าเทวดา
และเหล่าเทวดา
ทั้ง 16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
เหล่าเทวดา
เหล่าเทวดา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าที่ที่นี่
เจ้าที่ที่นี่
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ลูกเอ่ยพระนามก็ดี
ที่ลูกเอ่ยพระนามก็ดี
ไม่เอ่ยพระนามก็ดี
ไม่เอ่ยพระนามก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดอนุโมทนาบุญ
โปรดอนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้กระทำความดี
ที่ได้กระทำความดี
มาตั้งแต่ต้นก็ดี
มาตั้งแต่ต้นก็ดี
จนถึงขณะนี้ก็ดี
จนถึงขณะนี้ก็ดี
แล้วอนาคตการเบื้องหน้า
แล้วอนาคตการเบื้องหน้า
บุญกุศลใดๆที่ทำในวันนี้
บุญกุศลใดๆที่ทำไว้วันนี้
จงติดต้องตัวข้าพเจ้า
จงติดต้องตัวข้าพเจ้า
ไปในภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีดวงตาเห็นธรรม
จงมีดวงตาเห็นธรรม
และเป็นผู้เฉลียวฉลาด
และเป็นผู้เฉลียวฉลาด
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
ทางธรรม
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โปรดทรงอนุโมทนา
โปรดทรงอนุโมทนา
และโปรดทรงรับ
และโปรดทรงรับ
ซึ่งเครื่องสักการะ
ซึ่งเครื่องสักการะ
อันเป็นดอกไม้ธูปเทียน
อันเป็นดอกไม้ธูปเทียน
ดอกปทุมชาติ
ดอกปทุมชาติ
บูชาฝ่าพระบาท
บูชาฝ่าพระบาท
องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และหลวงพ่อ
และหลวงพ่อ
สำเร็จ
สำเร็จ
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
อยู่ณโบสถ์น้ำแห่งนี้
อยู่ณโบสถ์น้ำแห่งนี้
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ได้นะคะเป็นพระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูป
ปางประทานพร
ปางประทานพร
และโดยรอบเป็นพญานาคเจ็ดเสียน
และโดยรอบ เป็นพญานาคเจ็ดเศียร
เป็นพญานาคปรก
เป็นพญานาคปก
นะคะเป็นพระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูป
ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
อยู่ณบ้านบน
อยู่ณบ้านบน
บุษบก
บุษบก
บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบบูชา
ขอกราบบูชา
องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปางสมาธิ
ปางสมาธิ
นั่งบนบุษบก
ตั้งบนบุษบก
ที่ขดด้วย
ที่ขดด้วย
ลำตัวพญานาค
ลำตัวพญานาค
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่เอ่ยพระนามก็ดี
ที่เอ่ยพระนามก็ดี
ไม่เอ่ยพระนามก็ดี
ไม่เอ่ยพระนามก็ดี
รวมทั้งฤาษีดาบส
รวมทั้งฤาษีดาบส
ทั้ง 108 พระองค์
พระแปดพระองค์
โปรดทรงอนุโมทนา
โปรดทรงอนุโมทนา
กับคณะญาติโยม
กับคณะญาติโยม
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
เพื่อสานิกชนทั้งหลาย
ที่ประกอบคุณงามความดี
ที่ประกอบคุณงามความดี
ร่วมบริจาคเงินมา
ร่วมบริจาคเงินมา
ใน Facebook
ในเฟซบุ๊ก
อาจารย์เจน
อาจารย์เจน
รวมทั้งร่วมบุญ
รวมทั้งร่วมบุญ
ในการทอดกฐิน
ในการทอดกฐิน
สามัคคี
สามัคคี
ถวายแด่
ถวายแด่
พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ที่จำพรรษา
ที่จำพรรษา
ครบถ้วนไตรมาส
ครบถ้วนไตรมาส
ณวัดเขาใหญ่
ณวัดเขาใหญ่
ญาณสัมปันโน
ญาณสัมปันโน
อำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมา
หากพระองค์รับรู้ได้
หากพระองค์รับรู้ได้
ขอท่านโปรดพระเมตตา
ขอให้ท่านโปรดพระเมตตา
ประทานพร
ประทานพร
ความโชคดีมีชัย
ความโชคดีมีชัย
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
จงบังเกิด
จงบังเกิด
แก่ลูกหลานทั้งหลาย
แก่ลูกหลานทั้งหลาย
ทั้งชายและหญิง
ทั้งชายและหญิง
ลูกเด็กเล็กแดง
ลูกเด็กเล็กแดง
คนแก่
คนแก่
คนชรา
คนชรา
รวมทั้ง
รวมทั้ง
หัวหน้าฤาษีดาบส
หัวหน้าฤาษีดาบส
ชีปะขาว
ชีปะขาว
ที่รับรู้ได้
ที่รับรู้ได้
ขอท่านโมทนา
ขอท่านโมทนา
กับลูกหลานทั้งหลาย
กับลูกหลานทั้งหลาย
และขอให้ท่าน
และขอให้ท่าน
ดลบันดาล
จงบันดาล
ให้ลูกหลานทั้งหลาย
ให้ลูกหลานทั้งหลาย
จงสุขภาพร่างกาย
จงสุขภาพร่างกาย
แข็งแรง
แข็งแรง
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจาก ทุกโศกโรคภัย
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
ให้มาลายหายสิ้นไป
ให้มาลายหายสิ้นไป
ด้วยเถิ
ด้วยเท
ด ค่ะที่สิ่งใดนะคะประกอบด้วยทางโลกก็ดี ทางธรรมก็ดีขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสั่งสอนพระ84ธรรมธรรมขันธ์พระอริยสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งพุทธเจ้าที่ท่านได้ให้เงาร่มโพร่มไทรประดิษฐานจุดเจิมณถ้ำนี้เป็นเงานิมิตที่อยู่ด้านบนบุษบกอุโบสถน้ำที่ในถ้ำทั้งหลายถ้ำเพชรแห่งนี้ที่เกิดจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพญานาคดลบันดาลให้เกิดและฤาษีดาบสที่ปรากฏให้ลูกได้เห็นโดยตาเนื้อขอพระองค์โปรดเมตตาลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายขอขอบคุณพระองค์ที่ได้ปรากฏให้ลูกได้เห็นได้บอกกล่าวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษให้รู้จักเกรงกลัวบาปให้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ขอบาทของพระองค์ที่ท่านดูแลอยู่เป็นบาทของพุทธเจ้าที่ท่านรักษาอยู่เปิดให้บาทนี้ลูกหลานมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดสิ่งใดสมปรารถนาในสิ่งที่คิดขอฤาษีดาบสหัวหน้าฤาษีทั้ง108พระองค์ที่รับฟังอยู่นี้โปรดอนุโมทนาแซ่ซองสรรเสริญกับลูกหลานที่ประกอบคุณงามความดีทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาโดยแกนนำของลูกคืออาจารย์เจน ญาณทิพย์และนางสาวลุงตะวันชนะศึกเป็นผู้นำบุญนำกุศลให้ลูกหลานและคนที่มีกิเลสและไม่มีกิเลสทั้งหลงทางไปนอกวี่ศาสนาให้กลับมาเดินทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาตามรอยของพุทธองค์ได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ที่ท่านได้เจริญรอยตามคำสอนของพระองค์ขอพระองค์โปรดคุ้มครองลูกและคณะเสบียงสวรรค์ผู้ร่วมบุญกับลูกทุกๆท่านทั้งชายและหญิงที่หลงทางไปให้กลับมามีดวงตาเห็นธรรมด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ด้านบน เป็นพระพุทธเจ้าปางสมาธินะคะเห็นไหมบนสุด เห็นไหมเป็นพระเห็นพระพักตร์ใช่ไหมคะ สีขาวๆนั่นน่ะ แล้วแต่มีบุญได้เห็นนะ แล้วก็ท่านนั่งสมาธิอยู่นะคะบน จะขดด้วยดอกบัวคว่ำหงายเนี่ยบนสุด สีขาวๆนั่นเห็นไหม เป็นเงาของเศียรพระอาหารทีนี้ไม่ได้เอาเลเซอร์มายิงให้ดู นะคะแล้วก็ลงท่านมองลงมาเห็นสีน้ำตาลตรงกลางไหม ตรงเป็นชั้นสองเห็นไหมอันนี้เป็นหัวหน้าฤาษีดาบส ตาโตๆเห็นไหมมีตาใหญ่ๆตาท่านแดงๆนะคะเห็นไหมเนี่ยชัดเลยนะแล้วก็ท่านนั่งสมาธิและในมือจะมีบาตรพุทธเจ้าอยู่ อกลูกหนึ่ง เห็นอยู่คนเดียวไง เนี่ยเห็นชัดเลยลองมองดิ เห็นไหมส้มๆเห็นไหมคะ เนี่ยตรงกลางชั้นสองเนี่ยค่ะ แล้วแต่นะท่านจะนิมิตนะถ้าไม่มีกิเลสจะเห็นชัดเลย อ่ะขึ้นมานะคะ เอาแม่ขึ้นมาด้วย
เจนเห็นที่ตอนแล้วก็
ไหนไหว้ สาธุ นะคะมาติดทองแล้วขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ยด้านบนสุดอ่ะเห็นไหม บนสุดเลยอ่ะจะเหมือนพระสงฆ์เห็นไหมแต่จริงแล้วเป็นพุทธเจ้า นะคะใส่จีวรชัดเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะสีขาวๆนั่นน่ะ ไม่ใช่บนสุดนู้นนะลองชั้นสองลงมา เนี่ย
นี่เหรอคะ
ดูนี้ดูเนี่ยอาจารย์เห็นอาจารย์ไหม เป็นหัวโคนเห็นไหมกลมๆและเห็นจีวรมาที่ผ้าสังกติพาดอย่างนี้นะพาดอย่างนี้
ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ
และท่านนั่งบนดอกบัวคว่ำหงายเห็นไหม ดอกบัวจะหงายขึ้นกับคว่ำลงเห็นไหม แล้ว พระเศียรท่านหันไปที่นี้ เอียงหน่อยเอียงนิดนึง แล้วลงมาจากนู้นลงมาปืดนี่เห็นไหมดูดำนิ้วนะ นะในชั้นล่างเนี่ยจะเป็นฤาษีดาบสที่ท่านไปแล้ว ลายเห็นไหมหัวฤาษีข้างบนเห็นไหมดำๆอ่ะมีตาสองอันเห็นไหมตาซ้ายตาขวาเห็นไหมแล้วหูใหญ่ๆอย่างนี้แล้วจะมีขมวดข้างบนเห็นไหม ขมวดอย่างเงี้ยปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้ว พระสังกติฤาษีจะพาดเป็นลายเสือสีส้มนี่พาดอย่างนี้ปืด นะเห็นไหมแล้วท่านนั่งเห็นไหมมือจะวางบนตักอย่างนี้ หันหน้ามาทางเราโดยตรงและตรงกลางกลมๆจะเป็นบาท คล้ายๆสายสิญจน์จะเป็นบาทลูกเล็กๆเห็นไหม นั่นน่ะเป็นของสำคัญบางอย่างแต่ว่าไม่ใช่บาทมันจะเป็นเหมือน มันเป็นบาทลูกเล็กๆอ่ะไม่รู้คืออะไรแต่รู้เป็นของวิเศษแล้วท่านนั่งอยู่เห็นไหม แล้วลองมาจะมีพญานาคขนาบหมดเลยพญานาคก็จะไม่ปรากฏเพราะว่าอยู่ล่างๆจะอยู่ข้างบนไม่ได้
อ๋อ
เห็นไหม
พญานาคหน้าปกด้วยเหรอ
แล้วข้างบนน่ะข้างบนพระเจ้าเนี่ยจะเป็นสัพพันรังสีเขาเรียกว่าบุษบกมันจะเป็นฉัตรข้างบนใหญ่ๆเลย
อ๋อที่เป็นสัมภาระสีอาจารย์
สัพพันรังสีข้างบน เห็นไหม
มีตาทิพย์มันดีอย่างเงี้ยเลยเนาะ
เห็นชัดเลยเนี่ย แต่นี่ลายรดน้ำจะเริ่มจางแล้วเพราะท่านรับรู้แป๊บเดียว
เมื่อกี้แม่เห็นพญานาคตัวเล็กอะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เห็น
แล้วมัน
ค่ะ
แล้วก็ฉัตรขึ้นไปนั่นเป็น ปางนาคปกหรือเปล่าฮะ
เป็นตัวเล็กเป็นตรงแผ่บางๆ
จากข้างบนฉัตรนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นปางนั่งปก
แผ่บาง
ฉัตรข้างบนเนี่ยมันจะเป็นร่มสีขาว
อ๋อเป็นร่มเหรอครับอาจารย์
เป็นร่มแบบเหมือนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เล็กประมาณ มือ
อ่า
เขาเรียกบุเหมือนกับเวลาเราไปในโบสถ์อ่ะเขาจะเอาฉัตรอ่ะฉัตรสีทองเห็นไหมแต่นี่เป็นฉัตรของเทวดาเขาจะเป็นฉัตรสีขาว
ฮะ อ๋อ เหมือนเป็นปางนาคปกเลยฮะดูแล้ว
อ๋อ เหมือนเป็นแบบว่าฉับแบบเป็นคล้ายๆกดอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะหลังจากพุทธเจ้าไปอ่ะ
ฮะ
นะหลังจากพุทธเจ้าไปอ่ะ ตรงฐานรองจากฤาษีอ่ะจะเป็นพญานาคขดตัว
นะฮะ
ขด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 หมดเลย
อ๋อเมื่อกี้แม่เห็นพญานาคด้วย
ขดให้รองพุทธองค์ไงรองให้ท่านนั่งเพราะว่าท่านจะอยู่บนไม่ได้
นะ
อืม
เพราะว่าเป็นเดรัจฉานเนี่ย
ครับผม
ท่านเป็นลูกเทวดาด้านล่างท่านก็จะต้องขดด้านล่างหมดเลย อันนี้คือเกิดจากปาฏิหาริย์ค่ะ
ใส่นั่นน่ะพัดผิวพอดี
แต่ฤาษีชัดเพราะว่าตาเหมือนคล้ายๆท้าวเวสสุวรรณ ตาใหญ่ เหมือนท้าวเวสสุวรรณเลย แต่เป็นฤาษีเป็นหัวหน้าฤาษี เหมือนฤาษีตาไฟอ่ะ เวลาปิดรูปนิมิตก็บอกขอให้เรามั่นคงในจิตในใจให้มั่นคงในพุทธศาสนาไม่ขี้หลงขี้ลืมให้มีสติปัญญา แล้วก็ ให้เฉลียวฉลาดนะไม่โง่เขลานะจะได้ไม่โดนหลอกนะ มีสติปัญญานะ